นี่เป็นภาพที่เกิดขึ้นในหลายพื้นที่นะครับ ยัง ผู้ค้าคนนี้นะครับมาติดต่อขอย้ายทะเบียนบ้านที่สำนักทะเบียนอำเภอเมืองพระนครศรีอยุธยา จากเดิมชื่ออยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช แต่ว่ามาทำงานที่พระนครศรีอยุธยาครับ จึงต้องย้ายชื่อมาที่อำเภอเมืองพระนครศรีอยุธยา เพื่อให้สะดวกต่อการใช้สิทธิ์เงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท คือเธอบอกว่าถ้าจะต้องกลับไปใช้สิทธิ์ที่ภูมิลำเนา
ค่ะ
ก็คือที่นครศรีธรรมราช คงไม่สามารถเดินทางไปได้ครับ
สะดวกกว่าเยอะด้วยค่ะ มาลงทะเบียนแป๊บเดียวก็เลยมาที่นี่
แต่ถ้าไม่มีตรงนี้เราไปใต้นี่สะดวกไหม
มันก็ลำบากอีกอะค่ะเพราะหนูย้ายมาอีกอะค่ะ
ด้านนายประพันธ์เทียนประยูรปลัดอำเภอเมืองพระนครศรีอยุธยาบอกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีประชาชนมาขอย้ายทะเบียนบ้านวันละประมาณ สิบ คน เพราะกังวลว่าจะไม่ได้รับสิทธิ์ตามเงื่อนไขของรัฐบาล ซึ่งการย้ายทะเบียนบ้านนั้นประชาชนสามารถทำได้ด้วยตัวเองผ่านแอปพลิเคชันไทยดี ซึ่งง่ายแล้วก็สะดวกครับ
ถ้าเราเป็นคนต่างจังหวัดนะครับ จะขออยู่อำเภอพระนครศรีอยุธยา เรารู้จักบ้านนี้อยู่แล้ว รู้จักเจ้าบ้านนะครับ เราก็บอกเขาว่าที่หนูขอย้ายเข้าจะเป็นบ้านนี้นะครับ เราเพียงแค่เอามือถือขึ้นมา กดคีย์เลขบัตรประชาชนของเจ้าบ้านนะครับ มันก็จะเด้งไปเจ้าบ้าน เจ้าบ้านก็จะรับเข้าทันทีนะครับ ไม่ต้องเดินทางไม่ต้องเสียเวลาเดินทางไปกลับ นะครับ ในในบ้านของตัวเองนะครับ
ตรงนี้เริ่มมา
ตอนนี้ปัจจุบันเริ่มมามีมีทุกวันครับ มีทุกวัน ทั้งย้ายเข้าในระบบแอปพลิเคชัน แล้วก็ย้ายเข้าที่อำเภอนะครับ มีมาทุกวัน พอรัฐบาลจะให้มีเงินดิจิตอลขึ้นมาเนี่ย ก็เลยมาอัปเดตตัวเองนะครับ ก็เลยจะเป็นการ มาอัปเดตในการย้ายเข้าย้ายออกเป็นหลักเยอะนะครับ
เช่นเดียวกับคนที่อาศัยอยู่ในจังหวัดนครสวรรค์ก็ไปทำเรื่องย้ายทะเบียนบ้านเหมือนกันนะครับ จากภูมิลำเนาเดิมมาที่จังหวัดนครสวรรค์เพื่อเตรียมลงทะเบียนรับสิทธิ์ดิจิทัลวอลเล็ตเหมือนกัน นายอำเภอเมืองนครสวรรค์บอกว่าประชาชนนี่ตื่นตัวมากนะครับ สอบถามแล้วก็มีการย้ายชื่อจากภูมิลำเนาอื่น เข้ามาในทะเบียนราษฎรจังหวัดนครสวรรค์เฉลี่ยวันละ ห้าสิบถึงหกสิบ คนครับ
ในทางรัฐบาลเองก็มีแอป ไทยดีนะครับซึ่งท่านสามารถที่จะแจ้งย้ายไปทางแจ้งย้ายได้ด้วยตนเองนะครับฉะนั้นก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับ ได้ลงแอปไทยดีนะครับซึ่งเป็นของกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยท่านก็จะสามารถ แจ้งย้ายที่อยู่ตามที่ท่านต้องการได้ด้วยตนเองไม่ต้องมาที่อำเภอนะครับสามารถที่จะ ใช้บริการอยู่ที่บ้านตรงไหนก็ได้แต่ว่าลงทะเบียนแอปไทยดีแล้วก็ช่วงนี้ก็จะมีทางรัฐนะครับที่ทางกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับได้ประชาสัมพันธ์แล้วก็ลงให้กับพี่น้องประชาชนไปจำนวนมากแล้วครับ
คือเรื่องของการย้ายชื่อมาอยู่ในทะเบียนบ้านที่เป็นที่อยู่จริงในปัจจุบันก็เพื่อให้ง่ายต่อการซื้อของในโครงการ ดิจิทัลวอลเล็ต เนี่ยแหละครับ ซึ่งก็สามารถทำได้นะครับ โดยนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็บอกนะครับ ว่าเปิดทางให้ประชาชนสามารถย้ายที่อยู่ในทะเบียนบ้านได้ เพื่อให้สามารถใช้จ่ายเงินดิจิทัลวอลเล็ตได้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับ โดยแจ้งย้ายที่อยู่ตามทะเบียนบ้านได้ที่อำเภอหรือว่าสำนักงานเขตก่อนที่จะลงทะเบียนสมัครดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่ง วันครับ ด้านนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็บอกนะครับ ว่าทางด้านกรมการปกครองก็จะร่วมมือกับกระทรวงการคลัง ตรวจสอบการย้ายทะเบียนบ้านเพื่อรับเงินดิจิทัลวอลเล็ตจึงไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่ากระทรวงมหาดไทยเองก็มีวิธีและมาตรการป้องกันการกระทำความผิดเพื่อป้องกันการสวมสิทธิ์นะครับแต่ว่าเรื่องการย้ายทะเบียนบ้านนี้ผู้คนในสื่อสังคมออนไลน์ก็ออกมาแสดงความเห็นกันเยอะเลยนะคุณเจอสารคุณสิริมาคุณผู้ชม
ครับ
บางคนเขาบอกแบบนี้อ้าวแล้วถ้าเป็นคนที่อยู่ในห้องเช่าห้องแถว
ใช่
อพาร์ตเมนต์ล่ะ
อา
จะย้ายยังไง
อืม
อืม
เจ้าของเขาจะ <laughs> จะยอมหรือเปล่าเออบางคนก็บอกว่าเออผมเนี่ยมีบัตรประชาชนที่อยู่ก็อีกที่หนึ่งชื่อในทะเบียนบ้านก็อยู่อีกที่หนึ่งสรุปแล้วใช้ที่ไหนดีครับ
ครับ
อืม
อ่าแบบนี้เป็นต้นนะฮะ
อา
ค่ะ อย่างที่คุยบางคนที่เขาอยู่หอพักอยู่อพาร์ตเมนต์เนี่ยค่ะ
เออ
เขาก็ยอมรับนะคะ บอกว่าเงินที่เขาจะได้มาแม้ว่าเขาจะอยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะ ช่วงเวลาที่เงินดิจิทัลจะได้ใช้กันคุณผู้ชม หก เดือนนะคะ นับตั้งแต่ไตรมาสสี่เป็นต้นไป ช่วงหนึ่งที่น่าจะได้ใช้ถ้าหากว่าไม่ได้ย้ายมาในพื้นที่ที่ทำงานนะคะ
ครับ
ถ้าเราจะกลับบ้านกลับภูมิลำเนา
ครับ
ช่วงสงกรานต์
อ๋
ใช่
ช่วงสงกรานต์ก็คือกลับไปบ้านแล้วก็สามารถกลับไปใช้เงินก้อนนี้ได้เหมือนกันนะคะ
อ
ครับ
บางคนก็วางแผนเอาไว้แบบนี้แล้วนะคะ
ครับ
ใช่และจริงๆ
อืม
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเคยออกมาให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ บอกว่าด้วยกรอบระยะเวลาที่กำหนดเอาไว้เนี่ย คือก็อยากจะให้คนที่มาทำงานในพื้นที่เมืองใหญ่
อืม
ได้กลับภูมิลำเนาเพื่อไปใช้จ่ายเงินดิจิทัลวอลเล็ตนี่แหละ
ครับ
นะครับ อาจจะจัดสรรเวลาวันหยุดยาวสักหนึ่งหยุดยาว
อืม
แล้วก็กลับบ้านไปต่างจังหวัด
อืม
แล้วก็ไปใช้จ่ายเพื่อที่จะทำให้เกิดการหมุนเวียนในเรื่องของเม็ดเงินนั่นเอง
เอ๊ะพอคุณพูดเรื่องหยุดยาวนี่ถ้าหากว่าได้ตั้งแต่ไตรมาสที่สี่ก็จะมีหยุดยาวหลายหยุดนะ
ครับ เออ
ครับ
ครับ
ปีใหม่ไง
ใช่
อา
ถ้าได้ปุ๊บก็คือปีใหม่ใช้จ่ายได้เลย
ครับ
ครับ
ถ้าใช้ไม่หมดคุณผู้ชมยังเหลือสงกรานต์ก็ไป
สงกรานต์
อ๋อ
ใช้ได้นะคะก็มีสอง
ครับ
เออ
ช่วงที่สามารถวางแผนใช้ได้เช่นเดียวกันนะคะคุณผู้ชม
ครับ